สวัสดีครับจากร้านทีพีซาวด์โคราชนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Nissan Almera นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ลูกค้าจะมาทำการนะครับ เปลี่ยนจอ Android กับเรานะครับ ตัวนี้จอเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นรุ่นมีกล้องรอบคันนะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตั้งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ส่งงานนะครับกับ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นี่เลยด้วยปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ หน้าจอนะครับ สวยคมชัดเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับนะครับ ระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ จากโรงงานก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมรุ่นนี้จะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ ก็สามารถแต่ดูนะครับ มุมมองกล้องรอบคันได้เลยนะครับ นี่ครับ มุมซ้ายมุมขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ นี่ครับเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยต่างๆนะครับ เราสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผม
Wow.
รองรับซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเปคแรมนะครับแรมสี่นะครับ ช่วงนี้ขายดีเลยนะครับแรมแรมสี่เวอร์ชันสิบสามนะครับ Android เวอร์ชันสิบสามนะครับครับผมหน้าจอทัชสกรีนลื่นไหลครับครับ ครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับนี่ครับ
แล้วไปดูกัน
ครับการใช้งานสองหน้าจอต่างๆนะครับนี่ครับรวดเร็วทันใจนะครับนี่ครับ แผนที่นำทางต่างๆนะครับ ดูได้สองหน้าจอเลยนะครับนี่ครับมีทีวีออนไลน์นะครับเลยครับ มุมซ้ายมุมขวานี่ชัดเลยนะครับ ผมนี่ครับโอเคครับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ จอเกรดพรีเมียมเกรดคุณภาพของเรานะครับ ตัวจอเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดตอ่า Android ได้นะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ คิดถึงจอคิดถึงเรานะครับ ทีพีซาวด์โคราชสวัสดีครับ